พบกับยิปซีแจ๊สแบบบ้านๆนะครับใน อี พี ที่ แปด นะครับผมวันนี้ว่ากันด้วยเรื่อง สิบ เพลงยิปซีแจ๊สที่น่าฟังและน่าเล่นนะครับ มีหลายคนนะครับที่ยังไม่ได้เล่นกีตาร์แจ๊สนะครับและเพิ่งเริ่มเล่นมีคำถามว่าทำอย่างไรถึงจะเล่นแจ๊สได้ ผมเคยถามคำถามนี้นะครับแล้วก็มีรุ่นพี่หรือว่าเพื่อนๆที่เก่งแจ๊สหลายคนก็ให้คำตอบว่าอันดับแรกเราต้องไปไล่สเกลไล่ arpeggio ให้ได้ทุกคีย์ก่อนถึงจะเล่นได้นะครับผมหลังจากผมไปไล่สเกล arpeggio ได้ยังไม่ครบทุกชนิดในโลกนะครับแต่ก็ไล่ได้ได้ได้หลายคีย์หลายชนิดแล้วนะครับผมค้นพบว่าก็ยังเล่นแจ๊สไม่ได้นะครับจนวันนี้ผมพอจะเล่นได้บ้างนะครับและอยากแบ่งปันเพื่อนๆนะครับคำตอบของผมเปลี่ยนไปครับทำยังไงถึงจะเล่นแจ๊สได้นะครับคำตอบคือเราต้องฟังแจ๊สก่อนนะครับถ้าไม่ฟังก็เล่นไม่ได้นะครับถึงแม้ชื่อมันจะเท่โหอยากเล่นแจ๊สอยากเล่นแจ๊สแต่คุณยังไม่รู้เลยว่าเสียงไอ้แจ๊สนั้นของคุณมันเป็นยังไงมันเป็นดนตรีชนิดหนึ่งแล้วเสียงมันเป็นยังไงนะครับโน้ตโดเรมีฟาซอลลาทีโดเนี่ยคนที่เขาเป็นเจ้าของภาษาแจ๊สเนี่ยเขาใช้งานมันยังไงนะครับอันดับแรกฟังก่อนและในเรื่องของยิปซีแจ๊สนะครับการจะฟังเนี่ยเราต้องหา keyword เพิ่มครับมันมีชื่ออื่นนะครับดนตรียิปซีแจ๊สนี้นะครับชื่อแรกนะครับชื่อแจ๊สมานูสนะครับอ่าอันนี้เป็นชื่อที่เพราะดีเหมือนกันนะครับชื่อที่สองนะครับ Hot Club Music นะครับเพราะว่าจังโก้ไลฮาร์ดและสเตฟานกาเพลลี่นะครับ ตั้งวงยิปซีแจ๊สแล้วก็ใช้ชื่อว่า Hot Club of France นะครับดังนั้นเขาเรียกว่า Hot Club Music ซึ่งเป็นดนตรีที่มีความเร่าร้อนนะครับนักเรียนผมสงสัยว่าอาจารย์ Hot Club Music นี่มันอะไรมันใช่ ดนตรีที่เขาเปิดในแบบว่าบาร์เปลื้องผ้าหรือเปล่าไม่ใช่นะครับไม่ใช่อันนี้นี่นักเรียนถามมาจริงๆแล้วผมก็เออชื่อมันฟังดูล่อแหลมแต่มันไม่ใช่นะครับอีกชื่อหนึ่งนะครับคือ Gypsy Swing นะครับบางครั้ง Gypsy ก็เขียน G I P S Y เลยดื้อๆแบบนี้เลยนะครับแบบยุโรปนะครับผมมาดูเพลงแรกกันนะครับ อี พี นี้จะขอเป็น ห้า เพลงแรกก่อนเพลงแรกคือเพลง Minor Swing ครับแต่งโดยจังโก้ไลฮาร์ดและก็สเตฟานกาเพลลี่เป็นเพลงแจ๊สสามคอร์ดที่เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์การเล่นกีตาร์ของโลกนี้เลยนะครับถ้าเกิดใครหลายคนที่ชอบแจ๊สสไตล์วินเทจจะรู้จักเพลงนี้นะครับแต่ว่าแจ๊สโมเดิร์นหลายคนเขาจะไม่รู้จักเพลงนี้เพลงนี้มีทำนองที่ง่ายมากครับเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้คือเมโลดี้เข้านะครับแล้วก็มีคอร์ดสามคอร์ดที่เรียงตัวอย่างเป็นระบบสุดท้ายก็เป็นเมโลดี้ออกนะครับจะเป็น นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เวอร์ชันที่ผมประทับใจไว้ข้างล่างนี้ในคำอธิบายวิดีโอนะครับเพลงที่สองครับเพลง All of Me นะครับไม่ใช่ของจอห์นเลเจนด์นะครับคนแต่งท่านชื่อ จีรัลมาร์คแล้วก็ซีมัวไซมอนนะครับเป็นเพลงแจ๊สที่เก่ามากๆนะครับเมโลดี้จะเป็นอย่างนี้ครับ นะครับ อันนี้คือเพลง All of Me ครึ่งหนึ่งนะครับ เล่นเป็นไกด์ๆให้พอไปเช็คว่า เอ้ย ตรงเพลงกันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปฟังผิดเพลงไปฟังของจอห์นเลเจนด์แล้วบอกไม่เห็นแจ๊สเลยพี่นะครับ อีกเพลงหนึ่งครับ เพลงที่สามครับ ชื่อว่าเพลง Blue Minor Blues นะครับผม หรือเขาเรียกว่า Blue N Minor นะครับ อันนี้คือชื่อภาษาของเขานะครับ เป็นเพลงคีย์ G minor ครับ มี สี่ คอร์ดเองครับผม มี G minor C minor นะครับ E flat เซเว่น แล้วก็ D flat เซเว่น แต่ว่าเป็นฟอร์ม minor blue นะครับ เมโลดี้จะเป็นอย่างนี้ครับ นะครับ เพลงนี้เป็นเพลงแบบว่าคูคูสุขุมนุ่มลึกนะครับผม แต่งโดยจังโก้ไรฮาร์ดอีกเช่นเคยนะครับ มาต่อที่เพลงที่สี่นะครับ เพลงนี้ชื่อ Coquette นะครับ เป็นคีย์ดีนะครับ แต่งโดยคุณกัสคาน ไม่แน่ใจอ่านชื่อถูกหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะแปะชื่อผู้แต่งให้นะครับ กับคุณคาเมนลอมบาโดนะครับ โอ้ชื่อน่าจะเป็นชาว อะไรสักอย่างนะครับ ซึ่งเป็นเพลงเก่ามากๆครับ เก่าแบบสุดๆนะครับ เล่นรับรองว่าถ้าเล่นผับนี้ไม่โดนค่าลิขสิทธิ์แน่นอน ไม่มีใครมาเก็บได้แน่นอนนะครับ เมโลดี้เพลงจะเป็นดังนี้ครับ นะครับ อันนี้คือครึ่งเพลงนะครับ เมโลดี้ประมาณนี้เป็นเพลงสนุกสนานนะครับ Coquette แปลว่าอะไรผมเคยถามเพื่อนฝรั่งเศสเขาบอกหมายถึงว่าผู้หญิงที่แต่งตัวอย่างประณีตแล้วก็ออกไปแล้วก็หวังจะให้ผู้ชายชื่นชม ซึ่งพอผมไป search ชื่อนี้แล้วก็เป็นคำแปล แปลสั้นๆครับว่ายั่วนะครับผม Coquette นะครับ เพลงคีย์ดีมีอยู่ หกเจ็ด คอร์ด ไม่ยากต่อการเล่นนะครับ มาดูเพลงที่ห้ากันครับ เพลงที่ห้าคือเพลง Dark Eye นะครับ หรือว่าภาษาฝรั่งเศสคือ Les Yeux นี้ไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ เป็นเพลง traditional Russian music ครับ เป็นเพลงที่ไม่ทราบว่าผู้แต่งคือใคร แต่ว่ามันจะมีบรรยากาศของความเป็นรัสเซียนนะครับ เมโลดี้มันจะประมาณนี้ครับ นะครับเพลงนี้ก็มีหลายเวอร์ชั่นมากๆมีทั้งแอคคอร์เดียนมีโอ้โหเป็นเพลงเก่าประกอบหนังก็หลายเรื่องนะครับเพราะมากๆและที่สำคัญครับมีอยู่ สี่ห้า คอร์ดเองนะครับเล่นไม่ยากเลยครับแต่ว่าถ้าเป็นยิปซีแจ๊สจริงจะเล่นเวอร์ชันนี้แบบเร็วจีโอ้โห เร็วเร็วปี๊ดเลยครับผมก็ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบถึงสองร้อยแปดสิบ beat ต่อนาทีนะครับก็ฝากไว้ครึ่งแรกก่อนนะครับสิบเพลงฝากไว้ห้าเพลงก่อนเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนี้นะครับเพื่อนๆครับ ห้าเพลงนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นเพลงที่คอร์ดไม่ยากแต่ผมยืนยันนะครับว่าทุกวันนี้นักดนตรียิปซีแจ๊สระดับโลกยังคงใช้เพลงเหล่านี้ในการเล่นคอนเสิร์ตเพื่อนๆสามารถหัดเพลงเหล่านี้แล้วไปขอแจมกับนักกีตาร์แจ๊สนักยิปซีแจ๊สเก่งๆได้เลยโดยไม่ต้องเคอะเขินว่าเฮ้ยเราเล่นเพลงกระจอกหรือเปล่านะครับเพราะว่าถึงแม้เพลงจะมีคอร์ดไม่ยากแต่เมื่อเราพัฒนาการเล่นในสไตล์แจ๊สไปเนี่ยเราสามารถพัฒนาได้ไม่มีที่สิ้นสุดเลยครับกับการเล่นเพลงที่คอร์ดไม่ยากเหล่านี้วันนี้ฝากไว้ห้าเพลงก่อนผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับเดี๋ยวมาพบกันอีกห้าเพลงสวัสดีครับ